น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้านี่สำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นนะคะแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะพี่น้องจ้านี่น้ำยาป่าตีนไก่ของเฮาก็มีวัตถุดิบดังนี้เด้อค่ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นเครื่องแกงนะคะพริกแกง เนื้อปลาทู หอมแดง กระชายพริกแห้งพริกจินดาตำหยาบค่ะพี่น้องจ้าตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะแม่น้องวุ้นใช้เนื้อปลาทูเด้อค่ะเด้อตัวนี้ก็สิเป็นตีนไก่ต้มไว้เรียบร้อยนะคะต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วค่ะกะทิ1กล่องค่ะ ต้นหอมพริกจินดาไว้แต่งหน้าค่ะ ลูกชิ้นปลาใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะพี่น้องจ้าส่วนเครื่องปรุงของเราก็มีผงชูรสรสดีน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำปลาร้าคือเก่าละค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูนี้ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าสูตรของแม่น้องวุ้นนะคะ มาจ้าลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกแม่น้องวุ้นจะใส่กะทิลงไปผัดกับเครื่องแกงให้หอมก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ใช้กะทิประมาณกล่องหนึ่งค่ะพี่น้องจ้าสูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อ ปลาแต่ว่าใส่กะทิจ้ะบางคนปลากับบ่ใส่กะทิแต่ว่าแม่น้องวุ้นชอบกินกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไปให้กะทิแตกมาแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปค่ะพี่น้องจ้าถ้วยหนึ่งถ้วยบักง่ายเลยจ้ะนี่ ใส่ลงไปผัดให้หอมค่ะ ปลาทูสองตัวบักง่ายค่ะพี่น้องจ้า ตะเครื่องมันก็เต็มหม้อแล้วแม่น้องวุ้นว่านี่ค่ะ ผัดจนเครื่องแกงแตกมันหอมเลยจ้าเด้อผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อุ้ยหอมหอมพี่น้องจ้า สูตรแม่น้องวุ้นไม่หวงสูตรนะจ้าลองทำตามดูได้ค่ะ ผัดไปจนเครื่องแกงของเราแตกมันหอมดีแล้วค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เนื้อปลาทูเน้นๆค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าผัดจนเครื่องแกงของเฮาหอมดีแตกมันแบบนี้แล้วแม่น้องวุ้นก็จะพักไว้ด้วยค่ะนี่พักเครื่องแกงที่เราผัดนี่พักไว้ค่ะพี่น้องจ้าอุ้ยหอมมากเลยค่ะ จ้าเราก็จะพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า มาจ้าขั้นตอนต่อไปนะคะแม่น้องวุ้นเอาน้ำเปล่าตั้งน้ำตั้งไฟให้เดือดด้วยค่ะใส่หม้อตั้งไฟเดือดแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปค่ะ เดือดรัวๆเลยค่ะตามด้วยตีนไก่ที่เราต้มไว้นะคะน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำตีนไก่ด้วยค่ะเด้อเทลงไปเลยจ้ะเต็มหม้อหม้อเกาะค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ รอหม้อเดือดแล้วเราก็จะเอาเครื่องแกงที่เราผัดไว้มาใส่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าลิ้นพันกันแล้วแม่น้องวุ้นนี่ค่ะต้มไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องจ้ารอหม้อเดือดอีกรอบเฮาก็สิเอาไอ้เครื่องแกงที่เฮาผัดไว้มาเทใส่จังสิมาปรุงรสชาติกันค่ะปิดหม้อไว้ให้หม้อเดือดเลยจ้า มาจ้ามาเบิ่งหม้อกันเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่เดือดแบบนี้เฮาก็สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเราก็จะเอาเครื่องแกงที่เราผัดไว้ นี่จ้ะเครื่องแกงที่เฮาผัดไว้เทลงในหม้อเลยจ้า นี่ค่ะ อุ้ยหอมมากเลยนะคะพี่น้องจ๋าเครื่องเน้นๆเลยค่ะ แม่น้องวุ้นขออนุญาตตักล้างเอากระทะกันเด้อพี่น้องเด้อ คนเครื่องแกงให้แตกค่ะพี่น้องจ้านี่ เริ่มมีสีสันเริ่มสวยงามแล้วค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเราก็รอหม้อเดือดอีกรอบเราก็จะปรุงรสชาติด้วยค่ะพี่น้องจ๋าใส่ไอ้เครื่องแกงที่เฮาผัดไว้ลงไปก็สิหอมแตกมันขึ้นมาแบบนี้ค่ะตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้องจ๋าบัดที่นี้เฮาก็ปิดฝาไว้เลยจ้าเดือดอีกรอบเฮาจะสิมาปรุงรสชาติกันเนาะค่ะเนาะปิดฝาไว้เลยจ้า นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งหม้อกันเลยจ้านี่พอเดือดแบบนี้เราก็จะเริ่มปรุงกันเลยเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นจะปรุงเลยเด้อก่อนแรกใส่ลูกชิ้นปลาลงไปก่อนค่ะ นี่จ้ะ ปรุงรสชาติกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ปรุงเลยจ้าพี่น้องจ๋า ผงชูรสค่ะ จาก2ช้อนเนาะค่ะเนาะ รสดี1ช้อนค่ะ แม่น้องวุ้นจะตัดน้ำตาลสักครึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาแล้วก็เกลือสักครึ่งช้อนค่ะพี่น้อง เกลือจ้า อีกจักนิดนึงเนาะค่ะเกลือเพราะว่าน้ำห้องมันหลาย เกลือแล้วขั้นตอนสุดท้ายปลาแดกค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า หนึ่งช้อน มันเป็นช้อนที่พี่น้องหนึ่งทัพพีสองทัพพีแม่น้องวุ้นจะใช้น้ำปลาร้าสองยี่ห้อผสมกันด้วยจ้าเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อู้สำนีกระตาแซบแล้วค่ะพี่น้องจ้า ชิมดูรสชาติขาดเรืออีกอย่างเข้ากับปรุงค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ รอให้หม้อเดือดอีกรอบก็ชิมรสชาติก็โอเคแล้วค่ะ จ้าพี่น้องจ้าแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้าชิมรสชาติแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะสำหรับน้ำยาป่าตีนไก่ของแม่น้องวุ้นขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมกับลูกโดดก็เป็นเซตเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็จะใส่ต้นหอมกับลูกโดดลงไปเลยนะคะ นี่จ้ะ เซตเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า สะใจมากเลยค่ะ เต็มหม้อหม้อกอกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ไง โอ้ยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับน้ำยาป่าตีนไก่ของแม่น้องวุ้นเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง รอหม้อเดือดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ อร่อยมากนะคะ ยกโปแถมก้อยแถมสี่ I love you เลยค่ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋าเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำยาป่าตีนไก่หม้อใหญ่หม้อยักษ์พร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อขันมักขันชอบคลิปของแม่นางวุ้นก็อย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋าเขามาให้กำลังใจเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับหม้อน้ำยาป่าหม้อใหญ่ๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ